สวัสดีครับสุระสินพาโชคมินีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง ล็อกหลุดกองเจ๊ดำนะครับงวดที่ผ่านมาหาสอง ตรงๆนะครับ พี่น้องชุดล่มสร้าง ตามกันต่อ สองมกราคมหกเก้านะครับ เอาพี่น้องมาไปตามไปฟังน้ำกันว่า ได้มาหรือยังล็อกหลุดกองนะครับ
ห้าสองสองห้าสอง
ค่ะ
แล้วงวดนี้ ของเจ้าของเป็นงวดที่สองของข้าเจ้านับก็ถูก
โอ้ ของเขานี่นับบ่ถ้วน
แมนแต่
แล้วเพิ่นส่งไม่เกตสองงวด
สามงวดหนึ่งสี่ห้าเจ้าของบริซื้อ
สามงวดแล้ว อ๋อค่ะ
นั่นล่ะ
หนึ่งสี่หาเจ้าของบ่ได้ซื้อ
แม่มาซื้องวดสองสองเลยลอตเตอรี่สองใบ
ค่ะ
งวดนี้ว่า หาสองมันออกแล้วเลยเอาหาสามแทน หักบ่ เจ้าของก็เลยดีใจน้ำเพิ่น
ค่ะ หาสองได้อยู่แต่บ่เอา
บ่เอา
ไปเอาหาสาม
ไปเอาหาสาม
ก็ย้อนว่ามันออกแล้ว
ย้อนว่ามันออกแล้ว อืม
แต่ว่า เอฟ ซี ได้บ่เจ้
เอฟ ซี ได้เป็นล้าน ผู้หนึ่งแต่ว่าตัวเจ้าของเลขล็อกนี่เพิ่นได้ล้านสาม มันมันก็มีแค่สี่หางนึงเนาะเพิ่นให้มาน่ะมีแค่สี่หาง
ค่ะแมนแมนแมน
เออ
เข้าตรงๆด้วย
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
ค่ะ วันวันที่สองนี่เด้เจ้
ยังบ่ทันได้ได้เพิ่นว่าน่ะเดี๋ยวรอก่อน
ค่ะ
ถามแล้วล่ะว่าบ่ทันได้ได้เดี๋ยวรอก่อนเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
ให้รอก่อนแต่ว่างวดนี้นั่น
ให้พิมพ์รอไว้
เตรียมเอากระสอบปุ๋ยเอาเลยเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคัก เพิ่นมั่นใจคักเลย
เตรียมกระสอบใส่เลยตัวนี้
เตรียมกระสอบโกยเอาเลย
ว่างานเป็นชุดล่มสร้าง
ปีใหม่นี่เตรียมสอบใส่สุดลมสร้าง บ่รู้ว่าสุดนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าสุดใด บ่ต้องเอิ้นสุดเพิ่นบอกว่าเอากระสอบโกยใส่เลย
งวดวันที่สองมกรานี่บ่เจ้
แม่น
แต่ว่าบ่ทันมาแม่นบ่
วันมารอรอแม่นรอรอก่อน
เอาพิมพ์รอก่อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ
รอก่อนสำหรับเลขล็อกหลุดกองล็อกหลุดกอง
ค่ะ
เลขล็อกหยังก่อ
หลุดกอง
ล็อกหลุดกอง
ล็อกหลุดกอง
แมนล็อกกอง
เข้ามากี่งวดนะเจ๊
ของเจ้าของนี่งวดที่สองที่เพิ่นให้มานั่นแต่งวดงวดแรกหนึ่งสี่ห้านั่นเจ้าของไม่ได้ซื้อ แล้วก็บ่ได้ปล่อย บัดนี้เพิ่นให้มาอีกสองห้าสอง
ค่ะ
สองสองสองหนึ่งงวดเบิ่งงวดเบิ่งหนึ่งนี่ เจ้าของในลอตเตอรี่สองใบสองสองอะนะ ว่ามันซื้อง่ายดีก็เลยเอาซื้อได้สองสองอะนะ
ค่ะ
บัดนี้งวดวันที่สิบหกมกราเนี่ยโอ้ยท่านว่าเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นให้มา จำบ่ได้แล้วเดี๋ยวบัดนี้
ให้มาตัวใด
เดี๋ยวเด้อตรงมันตรงเบิ่งกว่า
ใจเย็นๆพี่น้อง
เพิ่นให้มาสี่หาง
สี่หาง
แม่นเพิ่นให้มาสี่หาง
ให้มาสี่หางนะคะ เอฟ ซี
โทรศัพท์กับบักซา นี่ เพิ่นให้มาสี่ห้าสามห้าสองสองสามห้าหนึ่งซ้ำนี่เพิ่นให้มา
รับหลุดกอง นี่คือสุดงวดวันที่สิบหกว่าหันเนาะเจ๊
สิบหกวังนึงนี่นี่เพิ่นให้มาเพิ่นวงไห้
อ่า ห้าสามห้า
อ่าเพิ่นวงไห้สองสามกับห้าสองเท่านั้น
ตัววงพร้อม
ตัววง
ตัวเน้นตัวนัก
โอ้ กระดาษที่ใส่พวก
สุดยอดสุดยอด
เขียน งวดนี้ นั่นนะกระดาษนั่น
งวดนี้
งวดนี้ สองมกราหกเก้าเตรียมกระสอบใส่เอาได้เลยเพิ่นว่า แม่น บอกไปก่อนเด้อ
ฮะ
ห้าสองเจ๊ดำบ่ถือ
จ้า หาสองก็ถือ
เนี่ย บ่ถือ ว่ามันออกแล้ว
แต่ว่าเอฟ ซี นี่ถือ
เอฟ ซี นี่ถือหลาย
ถือหลายถือเท่าไหร่
ฟังแต่ว่าเลข เจ้าของเลขเพิ่นน่ะล้านสาม เกือบเป็นลม
แสดงว่าเจ้าของเลขนี่ถือมาหลายงวดแล้วบ่ค่ะ
นับหลงแล้วว่าน่ะเพิ่นส่งมาให้ทุกงวดทุกงวดทุกงวดแต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้ได้นั่นคือว่าเอาความฝันเจ้าของเป็นใหญ่ซื้อของเจ้าของเป็นใหญ่
โอ้ถือจนนับหลง
คือจนนับหลงแต่เพิ่นให้เจ้าของมานั่นสามงวด คือมันเข้าทั้งสามงวดเลย สุดล่มสร้างเป็นจังไดสุดล่มสร้างล่มอีหลี
เต็ม
เอ้ยผู้ใดว่าเจ๊ดำขี้โม่โม่หลายยายในคอมเมนต์ เออเป็นจังไดบ่ถูกนะแม่ซั่นดอก
เจ๊ดำไม่ได้โม้
บ่ได้โม่หาลัง
ของแท้
ของแท้แต่ว่า
ลมสะ
มันก็มีเข้ามีออกมีหลุดเป็นธรรมดา
อ่า
อย่าด่าเด้อผู้ใดด่าบ่ถูกเด้
อะไรอ่ะ
ผู้ใดด่าบ่ถูกเด้อสองมกราผู้ใดด่าบ่ถูกเด้อ
อ่า สองมกรานี่พิมพ์ร้อนบ่เจ๊ดำ
พิมพ์รอไว้เพิ่นบอกว่า ประมาณสามสี่มื้อล่ะว่าซั่นเดี๋ยวสิส่งให้ดอกว่าซั่น
เตรียมกระสอบผ้ารถบ่เจ๊
เตรียมกระสอบถ่าได้เลย สองมกราเตรียมกระสอบปุ๋ย
อ่า อ่า
เจ๊ดำตลาดแตก
เจ๊ดำตลาดแตกห้องทับที่
ห้องพักอีก
เจ้าของบ่ถือได้แลกกอดหัวเจ้าของบ่ถือ
ถือเป็นล้านคือเขาเป็นบ่
ดีใจน้ำเอฟ ซี
ดีใจนะเมซี่ อาลังคนก็ได้ห้าสิบหกสิบเขาก็ดีใจแล้วนะ
เสริมสวยบ่มีทำไมเสริม
อาเจ๊ดำบ่ถือ เอาสองมกราพิมพ์รอไว้ได้แน่นอน เตรียมกระสอบเบิดทุกคน
วางได้ก็เจ๊
เตรียมกระสอบให้เบิดทุกคน บ่เพิ่นกับเฮาล่ะ ได้แน่ได้แน่
เต็มกระสอบแท้
แมน
ล็อกหลุดกองเด้อพี่น้อง
ล็อกหลุดกอง ล็อกหลุดกองสองมกราเตรียมกระสอบใส่เลย
เจ๊ดำตลาดแตก
เจ๊ดำ
ตลาดแตก
ตลาด
เจ๊ดำ
แตกอีหลีมันบ่เจ๊
เจ๊ดำสุดนี้สีลมสร้าง
แมน สุดบางหนึ่งนี่ล่มสร้าง
ครับ
สุดนี่สิคักก็สร้างอีก
เจ๊ดำจะเป็นงวดที่เท่าใดครับ ปีใหม่ฉลองเป็นงวดที่สามเลยบอกครับ
สาม แมนค่ะสามสาม
ได้มาตอนเนื่องกับสองงวดมันบอกครับ
แมนแมน
งวดนี้นะครับสอง
งวดนี้มกรางวดที่สาม
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
พศใหม่
พศใหม่
Happy New Year
Happy New Year อาจจะได้เงินใส่กระเป๋านะ
อาเจ๊
นะ
โซ่เพิ่นเมืองเนี่ยครับ
โอ้
อืมมันยังล่ะ
ย
เอาเอา
อืม
นี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่นี่มาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้วพอเจ๊
โอ้มาแล้ววะครับ
โรงพิมพ์โรงพิมพ์
โอ้เปลี่ยนเสื้อให้พร้อม
มาแล้วมาแล้วพิมพ์รอ
แมน พิมพ์รอเลย
เจ๊ดำตลาดแตกว่าซั่น
แมนจะหาว่าบ่บอกเด้อบอกแล้วเด้อ
พิมพ์รอไว้เลยนะครับ
อันนี้ไปหากระสอบคือกันอายุเฮียนกระสอบขาด
ล็อกหลุดกองนะครับ
ล็อกหลุดกอง
เจ๊เพิ่นถามว่าตอนไหนจะได้ครับ
ประมาณสามสี่มือ
สามสี่วัน
แมนสามสี่มือ
สามสี่วันด้วยครับพี่น้อง
รับตลาดแตกพิมพ์รอพิมพ์รอเจ๊ดำ
มา สิบห้าก็เอามามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจักหน่อยขอจักหน่อยนี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ล็อกหลุดกองนะครับ ล็อกหลุดกอง
สองมกราเตรียมกระสอบใส่เด้อ
ล็อกหลุดกองมันว่าเจ๊ดำ
แมนแล้วสิไปหาร้อยไว้ซะก่อนจังสิบอกหมู่
ไม่คือว่าซั่น
ปล่อยตัวใดอันตัวนั้น
บ่
คันว่าล็อกรุดกองเนี่ย
เจ๊ดำ อันนี้เป็นของแท้หรือของปลอมครับนี่
ของแท้ต้องมีโลโก้แบบนี้นะ
ครับ
ล็อกรุดกล่องต้องมีหน้าเจดำเด้อ
คันอันใดนะตรงๆเป็นของปลอมหมดบ่
อ่า
อะ
นายยัง
หน้าเฮียนเฮียนเป็นของหน้ากลมๆแต่ของแท้
เออ
ของแท้มาเจอของแท้ที่ตลาด
ครับ
แมนค่ะ
นะครับ
นี่นี่นี่ก็ซ่องจริง
แมน ช่องจริงผู้ใดที่มาตู้ตรงนี้ก็คือช่อง
ครับ
พิมพ์รอไว้นะครับประมาณอีกสองสามวันนะครับ
จริง แมน
ไม่นานเกินรอ
แมน
ได้แท้แม่นบ่ครับเจ๊ดำ
ได้แท้ได้แท้
ล็อกหลุดกองพิมพ์รอไว้เลย
ล็อกรุดกองได้แท้
วันที่สองหกเก้านะครับ
ให้เตรียมยังไว้เจ๊
มกราคม
กระสอบ
เตรียมกระสอบไว้
เตรียม
ล็อกหลุด
พี่น้อง
กระสอบเลย
กอง
งวดที่ผ่านมาหนังสุดล่มสร้าง
สุดลมสร้าง
ล่มได้บ่เจ๊
ว้ายสร้างตัวบักใหญ่ไงตึมพุ่นเนี่ย
ห้าสอง
ห้าซอง
ไผวานสิมา
ไผว่ามันสิมามาบ่บาด
บางคนสิว่าเจ๊ดำโง่
เฮ้ย นะโม่ผู้ใดว่าโม่บ่ถือเลขก็ยังว่า <laughs> ผู้ใดโม่บ่ถือเลขก็ซั่น
ครับ ครับ
ยายอย่าโม่หลายโม่บ่สุดลมสร้างกันดอกอือ
พิมพ์รอ เอาหันหน้ามาตรงๆเนี่ยเจ๊ดำเอาพี่น้องนี่เด้อ
อืม
อ่ะเบิ่งกันตรงๆนะครับเด้อ
นะเบิ่งกันตรงๆนี่พิมพ์รอว่าซั่นเพิ่นว่า
พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้
ล็อต
อืม
ล็อกลุดกอง
ผู้ใดอยากเห็นล็อกรถกองก่อนขอคนละสองไลค์สองแชร์ให้
พิมพ์แล้ว
เอา
กับทุกช่องที่มา
ครับ
เอาเจ๊เพิ่นบอกว่าว่ามันเอ็นว่ามันแม่นหลังหวยออกใส่คือว่าเห็นตัวเลขที่เอ็นว่ามันเข้าว่าซั่น
โอ้ยแสบตา ป้าดตุเจ้าเอาตาไปกินโฟมนั่งไหนเขา
อืม
อืม
ลงเป็นสิบสิบสองหนึ่ง
ว่า
พิมพ์ล่อไว้นะครับผู้ใดอยากมีโชค
เออ ดูช่องจริงค่ะดูช่องจริงทุกคนที่มาคือช่องจริงไปเบิ้งเจ้าของปลอมไรก็คือเจ้าเขาตัว
ครับ
อืม
แมน
แต่บางวันนี่นี่
พิมพ์รอนะครับ
ใช่ล่ะนั่นล่ะกระดาษมานั่นเสียเบิ้งอีกรอบนึงอ่ะ
พิมพ์ล่อไว้เลย
เยื่อไม้จักบาทนะครับ
บ่บ่
ผมเอาแล้วผมเสื้อแล้วครับ
อืม อ่าอ่าผมเสื้อเลย
ผู้ใดอยากเห็นของจริง
อ๋อ
เอาลงไว้ในอันไอ้อันช่องพี่บ่าวอยู่ช่องที่ดำก็ได้ลงกับไปเบิ้งกับหลายๆช่องที่เพิ่นมามือนั่นเนาะเขาก็ลงกันอยู่
อืม ครับ
ครับ
แมน
บุ้ยตัวบนใหญ่เลยตัวนี้
บ่แมน เออบ่แม่นว่าซั่นว่า
แมนแมน ห้าสอง
มัน
น่ะ
นี่
บังหน้าค่ะ
นี่
เออ
กองงวดที่ผ่านมา
ของแท้นะครับ
แม่นี่ กระดาษแผ่นนี้
หาสามหาสอง
ยังบ่ทันได้ถิ่มอยู่เนี่ย
นี่
สองสามนะครับ
ที่ผ่านมาเด้อครับ พี่น้องบางคนว่าบ่เห็นว่าซั่นเอาบาดนี้เห็นชัดบ่ครับนี่เอา
บอลหนาออกมาให้เห็นน้ำเนี้ย
บัดสิว่าแม่นหลังหวยออกหวยออกแล้วจังเห็นว่าซั่นคือจะเอาตาไปตีโป่งใสข่อยลงจนวิน
เอา ตามนั้นนะครับ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ รอรอพิมพ์รอนะครับ รับหลุดกองของเจ๊ดำนะครับครับถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ